เครื่องวัดอุณหภูมิที่หน้าผากรุ่น MC-720 สัญลักษณ์ต่างๆบนหน้าจอ อุณหภูมิพื้นผิว อุณหภูมิห้อง การอ่านค่าล่าสุด สัญลักษณ์แบตเตอรี่ สัญลักษณ์การไม่ออกเสียง รูปแบบอุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์ สัญลักษณ์ความจำ รูปแบบอุณหภูมิองศาเซลเซียส อุณหภูมิที่หน้าผาก เตรียมการใช้งาน 1. เมื่อใช้ชุดอุปกรณ์เป็นครั้งแรก ให้ดึงแถบกั้นฉนวนออกจากช่องแบตเตอรี่ จากนั้นเครื่องจะเริ่มทำงาน อุณหภูมิห้องจะปรากฏบนจอแสดงผลใน 1 นาที และตัวเลขอุณหภูมิห้องจะยังคงอยู่บนจอแสดงผล แม้ว่าหลังจากปิดชุดอุปกรณ์แล้ว 2. การแสดงผลอุณหภูมิจะแสดงผลเป็นองศาเซลเซียส หากต้องการสลับเป็นองศาฟาเรนไฮต์ให้กดปุ่ม Start ค้างไว้ พร้อมกับกดปุ่มเปิดความจำค้างไว้ด้วย จนกระทั่งค่า F ปรากฏบนจอแสดงผล พร้อมกับเสียงเตือน2ครั้ง หากต้องการกลับไปใช้องศาเซลเซียส ให้ทำแบบเดิมซ้ำอีกครั้ง 3. ตั้งค่าสัญญาณเตือน โดยสัญญาณเตือนถูกตั้งค่าให้เปิดเป็นค่าเริ่มต้น หากต้องการปิดสัญญาณเตือน ให้กดปุ่มเปิดความจำเพื่อเปิดชุดอุปกรณ์เสียก่อน จากนั้นกดปุ่มเปิดความจำค้างไว้เป็นเวลา 3 วินาที จนสัญลักษณ์รูปลำโพงปรากฏขึ้นบนจอภาพ หากต้องการกลับไปเปิดสัญญาณเตือนอีกครั้ง กดปุ่มเปิดความจำค้างไว้แค่ 3 วินาที หรือจนสัญลักษณ์ลำโพงปรากฏ ทบทวนอีกครั้ง กดค้าง 3 วินาที เปิดปิดสัญญาณเตือน กดค้าง 5 วินาที ปิดเครื่อง วิธีการวัดอุณหภูมิร่างกาย ตรวจสอบให้แน่ใจเสมอว่าเลนส์ของหัววัดสะอาดและไม่ชำรุด หน้าผากสะอาดไม่มีเหงื่อ เครื่องสำอางหรือแผลเป็นก่อนวัด ให้แน่ใจว่าผู้ป่วยไม่ได้อาบน้ำหรือออกกำลังกายภายใน 30 นาทีที่ผ่านมา และยังคงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คงที่เป็นเวลาอย่างน้อย 5 นาที และเพื่อความถูกต้อง ผู้ใช้งานควรทำการวัดค่า 3 ครั้ง หากการวัด 3 ครั้งแตกต่างกัน ให้เลือกอุณหภูมิที่สูงที่สุด 1. ดึงฝาครอบเลนส์ของหัววัดออก 2. กดปุ่มเปิดความจำ สัญลักษณ์ทั้งหมดจะปรากฏขึ้นบนจอแสดงผลเป็นเวลา 1 วินาที หลังจากนั้นจะมีเสียงเตือนดังขึ้น 2 ครั้ง 3. ถืออุปกรณ์ด้านที่มีเลนส์หัววัดโดยห่างจากกลางหน้าผาก 1-3 เซนติเมตร 4. กดปุ่ม Start การวัดเสร็จสิ้นภายใน 1 วินาที โดยมีเสียงเตือนยาว 5. ยกอุปกรณ์ออกจากหน้าผากและตรวจสอบผลการวัด จอแสดงผลจะสว่างขึ้นเป็นเวลา 5 วินาที หมายเหตุ หากผลสูงกว่า 42.2 องศาเซลเซียส หรือ 108 องศาฟาเรนไฮต์ สัญลักษณ์ High จะปรากฏบนจอแสดงผล หากผลต่ำกว่า 34 องศาเซลเซียส หรือ 93.2 องศาฟาเรนไฮต์ สัญลักษณ์ Low จะปรากฏบนจอแสดงผล ท่านสามารถใช้วัดอุณหภูมิร่างกายต่อได้ หลังจากไฟของหน้าจอแสดงผลดับลง พร้อมเสียงเตือน 2 ครั้ง โดยให้แน่ใจว่าสัญลักษณ์รูปศีรษะยังคงอยู่บนหน้าจอ หลังจากการวัดครั้งที่ 2 ผลการวัดครั้งแรกจะแสดงตรงหัวมุมบนขวา ในขณะที่แสดงผลการวัดครั้งที่ 2 ไว้ตรงกลาง 6. หากต้องการปิดอุปกรณ์ กดปุ่มเปิดความจำค้างไว้จนกระทั่ง Off ปรากฏบนจอแสดงผลเพื่อปิดอุปกรณ์ หลังจากนั้นจอแสดงผลจะแสดงอุณหภูมิห้อง หรือหากไม่มีการใช้งานในเวลา 1 นาที เครื่องจะทำการปิดอัตโนมัติเป็นอุณหภูมิห้อง วิธีการวัดอุณหภูมิพื้นผิวของวัตถุ การวัดอุณหภูมิพื้นผิวสามารถช่วยหาค่าอุณหภูมิของวัตถุที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยหรือเด็กทารก ยกตัวอย่างเช่น การวัดอุณหภูมิของขวดนมเด็กทารก เพื่อรู้อุณหภูมิที่เหมาะสมของน้ำนมก่อนจะป้อนเด็กทารก ปกติ MC-720 จะมีค่าการวัดสำหรับวัดอุณหภูมิหน้าผากเป็นค่าเริ่มต้น แต่หากต้องการวัดอุณหภูมิพื้นผิวจะต้องสลับไปใช้งานโหมดการวัดพื้นผิว โดย 1. กดปุ่มเปิดความจำเพื่อเปิดเครื่อง 2. กดปุ่มเปิดความจำค้างไว้ พร้อมกับกดปุ่ม Start สัญลักษณ์รูปการวัดพื้นผิวจะปรากฏบนจอแสดงผล 3. ทำการวัด โดยกดปุ่ม Start ค้างไว้ จะเป็นการวัดค่าต่อเนื่องจนกว่าจะปล่อยปุ่ม 4. หากต้องการสลับโหมดกลับไปวัดอุณหภูมิหน้าผาก ให้ทำวิธีเดิมในการเปลี่ยนโหมด สัญลักษณ์การวัดพื้นผิวจะเปลี่ยนกลับเป็นสัญลักษณ์รูปศีรษะ การวัดอุณหภูมิโหมดพื้นผิวของวัตถุ โดยขณะวัดให้ขยับเลนส์ของหัววัดให้ใกล้กับวัตถุเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยเว้นระยะห่างประมาณ 1 เซนติเมตร และห้ามสัมผัสกับวัตถุโดยตรง การวัดพื้นผิวไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้วัดอุณหภูมิร่างกาย หรือการใช้ทางการแพทย์ การใช้หน่วยความจำ 1. กดปุ่มเปิดความจำเพื่อเปิดอุปกรณ์ 2. กดปุ่มเปิดความจำอีกครั้ง จำนวนความจำจะปรากฏบนจอแสดงผล โดย MC-720 สามารถบันทึกความจำได้ทั้งหมด 25 หน่วย หากความจำเต็ม การจัดเก็บจะลบผลการวัดที่เก่าที่สุดตามลำดับ 3. ปล่อยปุ่มเปิดความจำ ผลล่าสุดปรากฏบนจอแสดงผล กดปุ่มเปิดความจำซ้ำๆเพื่อดูผลที่เก่ากว่า 4. กดปุ่มเปิดความจำค้างไว้ จนกระทั่งข้อความ off ปรากฏบนจอแสดงผล เพื่อปิดชุดอุปกรณ์ หากเลือกโหมดการวัดที่หน้าผากและวัดอุณหภูมิสูงกว่า 42.2 องศาเซลเซียส หรือ 108 องศาฟาเรนไฮต์ หน้าจอจะแสดงผลสัญลักษณ์ High พร้อมสัญลักษณ์การวัดที่หน้าผาก หากเลือกโหมดการวัดพื้นผิวและวัดอุณหภูมิสูงกว่า 80 องศาเซลเซียส หรือ 176 องศาฟาเรนไฮต์ หน้าจอจะแสดงผลสัญลักษณ์ High พร้อมสัญลักษณ์การวัดพื้นผิว หากเลือกโหมดการวัดที่หน้าผากและวัดอุณหภูมิต่ำกว่า 34 องศาเซลเซียส หรือ 93.2 องศาฟาเรนไฮต์ หน้าจอจะแสดงผลสัญลักษณ์ Low พร้อมสัญลักษณ์การวัดที่หน้าผาก หากเลือกโหมดการวัดพื้นผิวและวัดอุณหภูมิต่ำกว่า -22 องศาเซลเซียส หรือ -7.6 องศาฟาเรนไฮต์ หน้าจอจะแสดงผลสัญลักษณ์ Low พร้อมสัญลักษณ์การวัดพื้นผิว ควรใช้อุปกรณ์วัดเฉพาะอุณหภูมิภายในช่วงที่เหมาะสม หากมั่นใจว่าวัดถูกต้องแล้ว และอุปกรณ์ทำงานผิดพลาด โปรดติดต่อตัวแทนของออมรอน หากหน้าจอขึ้นสัญลักษณ์ทั้งหมดดังภาพนี้หมายถึง ชุดอุปกรณ์ไม่พร้อมใช้ แนะนำให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ MC720 ใช้แบตเตอรี่แบบกระดุมลิเธียม CR 2032 1 ก้อน มีขั้นตอนการเปลี่ยนดังนี้ 1. คลายน็อตออกและถอดฝาครอบแบตเตอรี่ 2. ถอดแบตเตอรี่ด้วยวัตถุปลายแหลม ควรหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องมือโลหะ เนื่องจากอาจทำให้ชิ้นส่วนอุปกรณ์เสียหายได้ 3. ใส่แบตเตอรี่ใหม่ โดยให้ขั้วบวกหันขึ้นด้านบน และวางแบตเตอรี่ไว้ใต้ตะขอโลหะด้านขวา กดด้านซ้ายของแบตเตอรี่ลงจนกระทั่งเกิดเสียงดังคลิก 4. ปิดฝาครอบแบตเตอรี่และขันน็อตให้แน่น